Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน โทร 1115 บางจากผู้นำพลังงานทดแทน
ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับ หลังจากช่วงที่แล้วเราคุยกับพี่หุย คุณประภาสตันพิบูลศักดิ์จากบลจ.ทาลิสนะครับ พี่หุยมาคุยให้ฟังถึงความผันผวนที่มีในตลาดโลกนะครับ วิเคราะห์ถึงความเป็นไปของตลาดหุ้นใหญ่ๆ สหรัฐ ยุโรป จีน แล้วก็ตลาดหุ้นบ้านเราด้วย แล้วก็มาจัดพอร์ตการลงทุนเพื่อรับมือกับความผันผวน หวังว่าคงจะนำไปปรับใช้กับพอร์ตการลงทุนของคุณผู้ฟังได้เป็นอย่างดีนะครับ มาถึงช่วงนี้ครับเป็นช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล ขอบคุณบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บางจากผู้นำพลังงานทดแทนนะครับ ขอแสดงความยินดีกับบางจากด้วยเนื่องในโอกาสคว้ารางวัลด้าน CG ระดับเอเชียต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 นะครับ โดยคุณยอดพจน์วงศ์รักมิตร รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เข้ารับรางวัลจากนิตยสาร Corporate Governance Asia ฮ่องกงต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่บริษัทที่มีความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาการกำกับดูแลกิจการที่ดีณสำนักงานใหญ่ บริษัทบางจากศูนย์ Energy Complex ก็ขอแสดงความยินดีกับบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นครับบางจากยังร่วมกับหนังสือพิมพ์ Daily News จัดโครงการคูปองส่วนลดน้ำมัน สหกรณ์มั่นคง สมาชิกมั่งคั่งประเทศยั่งยืน มอบคูปองส่วนลดน้ำมันใสและน้ำมันเครื่อง ซึ่งจะออกคูปองในหนังสือพิมพ์ Daily News ทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ของแต่ละเดือน ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2558 จนถึงวันที่ 31 มกราคมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงนาทีทอง เชิญเข้าไปใช้สิทธิ์ในโครงการคูปองส่วนลดน้ำมัน สหกรณ์มั่นคง สมาชิกมั่งคั่ง ประเทศยั่งยืนนะครับ ส่วนทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับบลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus 3/16 กองนี้อายุประมาณ 6 เดือน เสนอขายจนถึงวันที่ 26 มกราคมนี้นะครับ กองนี้ครับเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศ และหรือเงินฝากต่างประเทศไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV โดยจะลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ สถาบันการเงิน และหรือภาคเอกชน ในระดับ Investment Grade กองนี้อายุประมาณ 6 เดือน ประมาณการผลตอบแทน 1.7% ต่อปี 1.7% ต่อปีนะครับขนาดโครงการ 5,000 ล้านบาทลงทุนขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทราคาเสนอขาย 10 บาทต่อหน่วยลงทุนเสนอขายจนถึงวันที่ 26 มกราคมนี้สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง 026746488 แล้วกด 8 หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทั่วประเทศโทร 1333 นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปอินเทรนด์กันหน่อยในยามที่รัฐบาลหลายต่อหลายประเทศพยายามจะอัดงบประมาณในการสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดผู้ประกอบการ SME ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพให้มากยิ่งขึ้นจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกระตุ้นและพลิกฟื้นเศรษฐกิจนะครับมาติดตามดูนะครับว่าอะไรคือข้อแตกต่างระหว่าง SME กับสตาร์ทอัพอะไรคือแนวโน้ม 3 กลุ่มธุรกิจสตาร์ทอัพที่คาดว่าจะเป็นดาวเด่นในปีนี้ปี 2559 นะครับผมเชิญท่านนายกสมาคมการค้าเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการเทคโนโลยีรายใหม่หรือ Tech Startup คุณผไท ผดุงถิ่นให้เกียรติมาคุยและก็มาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์และความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณผไทสวัสดีครับ
สวัสดีครับยุทธนาครับ
เรียกท่านนายกไหมครับ
อ๋อ ครับผม
แซวๆนะฮะคุณผไทครับสมาคมการค้าเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการเทคโนโลยีรายใหม่หรือ
ครับ
Tech Startup เนี่ยนะครับ
ครับ
สมาคมนี้เนี่ยจัดตั้งขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์หลักๆคืออะไรแล้วใครบ้างที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของกลุ่มนี้ที่ต้องการจะสร้างกิจกรรมด้วยครับคุณผไท
ครับผมคือสมาคม Tech Startup เนี่ยครับจริงตั้งขึ้นมาเกือบ2ปีแล้วนะฮะแต่ว่ามันแปลกนิดนึงฮะเพราะประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยมีคำว่า Tech Startup แต่ไม่มีประเทศไหนที่ต้องมีสมาคมเลย ธุรกิจ Startup เป็นธุรกิจของนวัตกรรมนะครับแล้วก็วันนี้ก็ถูก connect กันด้วยเทคโนโลยีด้วยโซเชียลมีเดียด้วย community ต่างๆทีนี้ประเทศไทยเนี่ยตอนนั้นเรารู้สึกว่าเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
บรรยากาศการเมืองหรือว่าบรรยากาศทางเศรษฐกิจทุกคนยังมัวแต่แก้ปัญหาในภายในประเทศกันอยู่
สองเรื่องนั้นเนี่ยยังอึมครึมอยู่เลย
แล้วก็ ยังอึมครึมอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับผม กลุ่มผู้ประกอบการเองนะครับที่ได้มีโอกาสทำเรื่อง Tech Startup มาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ไป connect กับประเทศอื่นๆในอาเซียนแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตามหลังประเทศเพื่อนบ้านกันเยอะตัวสมาคมเองก็เลยตั้งใจว่าถ้าอย่างนั้นเรารวมกลุ่มผู้ประกอบการที่ทำเรื่องนี้มาโดยเฉพาะเนี่ย
ครับ
สร้าง awareness ให้กับสังคมเข้าใจดีกว่าว่าอะไรคือ startup อะไรคือ Tech Startup แต่แล้วบังเอิญว่ามันประจวบเหมาะกับสภาพเศรษฐกิจพอดีรัฐบาลพูดว่าประเทศไทยจะหลุดจาก
ครับ
middle income trap ได้ยังไงเนี่ย
จะหลุดจากกับดักสภาพคล่องของคนชั้นกลาง
ชนชั้นกลางประเทศชั้นกลางที่เราก็อยู่อย่างนี้มานานแล้วเราไม่มีอะไรที่จะก้าวข้ามผ่านนี้ไปได้นะครับเป็นประเทศพัฒนาแล้วสักทีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็มองซ้ายมองขวาเขาก็บอกว่ามันต้องใช้นวัตกรรมแล้วธุรกิจเทคโนโลยีพันธุ์ใหม่เนี่ยแหละอาจจะเป็นทางออกหนึ่งของประเทศไทยวันนี้ก็เลยใครๆก็จะมาพูดเรื่องสตาร์ทอัพทุกกระทรวงจะมีโครงการที่เกี่ยวข้องกับสตาร์ทอัพออกมาเต็มไปหมด
งั้นก่อนจะคุยต่อนะครับ
ครับ
ผมมีนิยาม3คำให้ท่านนายกผไทนะฮะช่วยให้นิยามหน่อยเราจะได้คล้ายๆกับเป็นการเสริมความเข้าใจตลอดเส้นทางที่จะคุยกันในวันนี้นะครับคำว่าสตาร์ทอัพมีความแตกต่างจาก
ครับ ครับ ได้ครับ
SME ทั่วไปตรงไหนยังไงบ้างครับ
โอเคธุรกิจอย่างสตาร์ทอัพนะครับธุรกิจที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะมองหาการขยายตัวอย่างรวดเร็วครับบางภาษาอังกฤษบางคนจะใช้คำว่า hyper growth คือการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับแล้วก็สามารถจะทำซ้ำได้คือมันสามารถจะ
ครับ อืม
scale แล้วก็ repeat ได้สเกลคือขยายตัว
อืม
repeat คือทำซ้ำได้
ครับ
โครงการนี้เกิดขึ้นที่เมืองไทยจะต้องไปทำซ้ำที่มาเลเซียที่อินโดนีเซียประเทศอื่นๆนอกอาเซียนก็ได้
อืม ครับ
อันนี้คือถูกออกแบบมาตั้งแต่แรก
อืม
เพราะฉะนั้นการออกแบบมาแบบนี้เนี่ยครับธุรกิจแต่ก่อนเราอาจจะเขียน business plan กะว่าการเติบโตก็จะเติบโตปีละ 20% ปีละ 30% อันนั้นคือ
ครับ
linear growth ปกติการเติบโตเชิงเส้นตรงปกติแต่วันนี้ตัว startup เองเนี่ยอยากจะเห็นการเติบโตแบบก้าวกระโดด exponential
อืม
ช่วงแรกอาจจะต้องมีการลงทุนทางด้านนวัตกรรมหน่อยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคหน่อยแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีจุด
ครับ
tipping point จุดหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจมันเติบโตแบบก้าวกระโดดอันนี้คือคำนิยามของสตาร์ทอัพในเชิงการขยายธุรกิจนะครับ
ครับ
อีกมุมหนึ่งผมขอแทรกไว้นิดนึงจริงๆสตาร์ทอัพเกิดจากการแก้ปัญหาเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วเราใช้เทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ไปแก้มันเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นโอกาสมหาศาลเลยเพราะปัญหานั้นไม่มีใครเคยแก้ได้ดีขนาดนี้มาก่อนพอคุณแก้ได้ปั๊บโอกาสทางธุรกิจมันก็จะเกิดตามขึ้นมาแล้ว
อืม ครับ
ออกแบบให้มันสเกลได้แบบที่ว่า
อืม
มันก็พร้อมจะก้าวกระโดดได้ทันทีให้สองมุม
ครับผมสรุปเบื้องต้นนะถ้าเป็น
ครับ
SME ทั่วไปเนี่ยก็อาจจะถูกมองเหมือนว่าเอ๊ะก็จะเป็นธุรกิจครอบครัวธุรกิจเล็กๆมีคนมาร่วมกันตั้งแต่3คน5คน10คนขึ้นไป
ครับ ครับ
นะแล้วก็ทำเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจครอบครัวก็ทำเพราะว่าเป็นธุรกิจครอบครัวไงใช่ไหมไม่ทำแล้วจะทำมาหากินยังไงล่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างเนี่ยมันมีตั้งแต่1วัตถุประสงค์ในการคงอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
2นะอัตราความรวดเร็วในการเติบโต
ครับ
และ3ก็คือจุดหมายปลายทางซึ่งน่าจะมีความแตกต่างกันระหว่าง SME ทั่วไปกับสตาร์ทอัพใช่ไหม
ครับ ครับใช่ครับ
สตาร์ทอัพเนี่ยจุด peak ที่สุดจุดสูงสุดของสตาร์ทอัพเนี่ยคืออะไรครับ
อ๋อน่าจะบอกได้ว่ามีหลายทางนะฮะจุด peak ที่สุดของสตาร์ทอัพก็จะแล้วแต่จะ
อ่า
IPO ก็ได้สตาร์ทอัพหลายคนไปเพื่อ exit เช่นมีบริษัทจากระดับโลกเข้ามาซื้อกิจการ
อ่า อ่า
หรือบางสตาร์ทอัพเองก็มองหา business model ที่ยั่งยืนก็มีเพราะฉะนั้นมีหลายโมเดลฮะผมขออนุญาตเสริมคุณยุทธนาอย่างนี้แล้วกัน
ครับ เชิญครับ
จริงๆธุรกิจ SME เดิมเนี่ยผมว่าประเทศไทยก็แข็งแรงอยู่แล้วถูกไหมครับเราวันนี้เราต้องการจะสร้างนวัตกรรมแล้วก็สร้างธุรกิจพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
อืม ครับ
เราลองยกตัวอย่างอย่างนี้ฮะธุรกิจ SME สมมุติว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเป็นโรงงานปลาป่นผมอาจจะใช้ระยะเวลาในการทำธุรกิจปลาป่นลงทุนเครื่องจักรกว่าจะขยายตัวได้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
สัก10 ปีผมอาจจะมีมูลค่าธุรกิจสัก 200-300 ล้านบาทเพราะว่าก็ทำยอดขายแล้วก็ส่งออกไปออกบูธตามตลาดต่างประเทศนั่นคือวิธีการขยายตัวแบบเชิงเส้นปกติแต่วันนี้เรามามองธุรกิจใกล้ตัวธุรกิจหนึ่งฮะเป็นแอปพลิเคชันเรียกแท็กซี่เกิดขึ้นมาจากประเทศมาเลเซียสีเขียวๆนะ
อืม ครับ อืม
ชื่อ Grab Taxi อ่ะผมขออนุญาตบอกแล้วกันเกิดจากประเทศมาเลเซียฮะแล้วก็เกิดมาแค่4
ครับ
ปีเท่านั้นเองเกิดเมื่อปี 2011 แอปพลิเคชันเรียกแท็กซี่แล้วก็เริ่มขยายจากมาเลเซียมาเป็นประเทศอื่นๆแล้วก็เข้ามาในเมืองไทย
ครับ ครับ
แล้ววันนี้ธุรกิจเรียกแท็กซี่ตัวนี้เนี่ยมีมูลค่าธุรกิจ 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้โห
70,000 ล้านบาท
มันเติบโตเป็นเท่าทวีคูณโดยใช้ระยะเวลาอันสั้นใช่ไหม
สั้นมากใช่ครับ
ถ้าเทียบกับโมเดลของธุรกิจ SME ทั่วๆไปที่เติบโตแบบเส้นตรง
ใช่ครับสมมติผมจะเปิดคิวแท็กซี่ถ้าผมคิดแบบไม่มีเทคโนโลยีแล้วก็ไม่มี creativity เลยผมก็เปิดคิวแท็กซี่ไปป่านนี้คงมีรถอยู่ไม่กี่สิบคันใช่ไหมฮะ4
อ่า ครับ
ปีแต่ถ้าคิดด้วยเทคโนโลยีเปลี่ยนเกมเลยวันนี้เครือข่ายแท็กซี่ของ Uber หรือ Grab Taxi เนี่ยมีเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีมูลค่าธุรกิจที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่คือการเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัด
อ่า ครับ เพราะฉะนั้นความรวดเร็วและอัตราการเติบโตเนี่ยมันเป็นเท่าทวีคูณถ้าเปรียบเทียบกับ SME โมเดลทั่วๆไปที่ไม่ได้อาศัยเทคโนโลยีใช่ไหมครับคุณประไทย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้นี่เป็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยระหว่าง SME ทั่วๆไปกับกลุ่มผู้ประกอบการสตาร์ทอัพนะครับ
ครับ ครับ ทีนี้เราก็อยากจะเห็น SME เองเนี่ยลองคิดแบบเป็นสตาร์ทอัพได้เหมือนกันนะฮะ
อ่า
พี่ๆ SME ธุรกิจที่มีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ลองใช้ แนวความคิดแบบสตาร์ทอัพเนี่ย set ทีม business unit พิเศษขึ้นมาหรือว่าทำโปรเจกต์พิเศษขึ้นมาแล้วคิดเป็นสตาร์ทอัพมันอาจจะเป็นเหมือนที่รัฐบาลเขาเรียกว่า new S curve ให้กับธุรกิจคุณได้เหมือนกันนะ วันนี้คุณอาจจะเป็นคนปาป่นอยู่เนี่ยแบบที่ว่าแต่ว่าวันนี้ลูกหลานมีความรู้เข้าใจเทคโนโลยีแล้วลองทำให้ปลาป่นเนี่ยมันเป็นสตาร์ทอัพปลาป่นได้ไหมเอาเทคโนโลยีไปเติม
อืม ครับ เออเออ
ครับผมอยากให้มองมุมนี้มากกว่าครับ
เออนะ ถ้า SME เดิมเนี่ยเติมด้วยเทคโนโลยีเข้าไปให้ถูกที่ถูกทิศถูกทางเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะสามารถที่จะ transformer นะครับมาเป็นสตาร์ทอัพได้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สตาร์ทอัพไม่ได้มีแค่เด็กจบใหม่ๆไม่ได้มีแต่คนหนุ่มคนสาวเท่านั้นนะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่แน่นอน
ทำธุรกิจ SME มา3ปี5ปี10ปีหรือทำมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเนี่ยก็สามารถจะปรับเปลี่ยนด้วยใส่เทคโนโลยีเข้าไปมาเป็นสตาร์ทอัพได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณประไทย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับประเด็นนี้เคลียร์นะ
ครับ
<laughs> อะไรคือ SME อะไรคือสตาร์ทอัพความแตกต่างและความเหมือนอยู่ตรงไหนยังไงนะครับทีนี้ผมขออีกข้อหนึ่งครับอะไรคือความต่างอย่างเห็นได้ชัดระหว่างสตาร์ทอัพธรรมดากับ
ครับ ครับ
tech startup ครับ
โอเคครับสตาร์ทอัพคือธุรกิจเริ่มต้นใหม่แต่ธุรกิจที่เป็น tech เนี่ยนะครับแปลว่าคุณต้องใช้องค์ประกอบที่เป็นเทคโนโลยีมาเป็นตัวผลักดันสำคัญวันนี้เทคโนโลยีมันช่วยสร้างนวัตกรรมได้หลายมิตินะครับมิติที่1เราอาจจะเห็นว่ามีนวัตกรรมในเชิงผลิตภัณฑ์หรือเรียกว่า product innovation ใช่ไหมครับมันทำให้สินค้าคุณมีนวัตกรรมเพิ่มขึ้นอันนี้เอา tech เข้าไปเติมได้เอาเทคโนโลยีเข้าไปเติมได้
ครับ เอา เทคโนโลยีเข้าไปเติม
ครับผมด้านที่2ก็มี service innovation
อืม
ผลิตภัณฑ์อาจจะเหมือนเดิมผมอาจจะขายกาแฟเหมือนเดิมแต่ผมให้บริการผมมีนวัตกรรมเอาเทคโนโลยีเข้าไปใส่ประสบการณ์ของผู้ใช้บริการผ่านเข้าไปในการซื้อกาแฟของผมเนี่ย
อืม
มันได้ประสบการณ์ใหม่ด้วยเทคโนโลยีได้อันนี้พอนึกออกอันนี้เป็น
ครับ
Service Innovation
อ่า
ถูกไหมครับส่วนที่3เรียกว่า Process Innovation ผมเอาเทคโนโลยีเข้าไปใส่หลังบ้านมัน
อืม อืม
ทำให้กระบวนการผลิตมันมีนวัตกรรมเพิ่มขึ้นได้อีกผมอาจจะลดต้นทุนหรือผมอาจจะเพิ่มกำลังการผลิตเป็นทวีคูณได้เหมือนกันใช้เทคโนโลยีเข้าไปเติมแล้วสุดท้ายคือ
อืม อืม
Business Model Innovation
ครับ
วิธีการทำธุรกิจวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทำของขึ้นมาแล้วขายไปเหมือนเดิมแล้วเราจะเห็นคนทำอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เอาไป ให้ Airbnb มีคนซื้อลงทุนแล้วก็เอาไปให้บริษัทบางบริษัทปล่อยเช่าอะไรเงี้ย
อ่า
รูปแบบการทำธุรกิจมันไม่ใช่ตรงไปตรงมาแล้วเพราะวันนี้เทคโนโลยีมันพร้อมคุณต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาเติมสามารถจะปรับ business model ได้
ครับ Airbnb ก็ไม่ได้เห็นมีบ้านของตัวเองสักหลังเลยใช่ไหม
สักหลังเลยใช่แต่เป็นผู้ให้บริการให้เช่าห้องพักที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว
แต่เป็นสื่อกลาง นะและคนเอาบ้านมาปล่อยเช่าผ่านทาง Airbnb เนี่ยนะเขาอาจจะไม่ได้ปล่อยเช่าทั้งปีก็ได้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับบางส่วนก็อยู่
เป็นช่วงๆที่เขาต้องการจะทำธุรกิจนะ
ใช่ครับ
ถ้าเขาต้องการจะอยู่เองทั้งหมดช่วงไหนเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหนี่เป็นรูปแบบนี่เป็นสิ่งที่มันพลิกโฉมหน้าไปจากก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิงเลยนะ
สิ้นเชิงครับผม
นะฮะทีนี้ครับในฐานะท่านนายกสมาคมการค้าเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการเทคโนโลยีรายใหม่มีการมองไหมครับว่าแนวโน้มการเกิดบรรดาผู้ประกอบการสตาร์ทอัพเอาสตาร์ทอัพก่อนนะซึ่งรวมถึง tech startup ไว้ด้วยเนี่ยแนวโน้มที่จะเกิดผู้ประกอบการประเภทสตาร์ทอัพในปีนี้ปี
ครับ
59 แนวโน้มจะเป็นยังไงครับคุณประไทย
คือโดยรวมๆแล้วนะครับผมเชื่อว่ามันมีอัตราการเติบโตอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่หวือหวาฮะ เพราะว่าจริงๆมันขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยด้วยนะครับ
อันนี้มีผลเยอะเลย
มีผลเยอะมีผลเยอะในช่วงที่เศรษฐกิจดีๆบางประเทศนะครับและเมืองไทยในช่วงหนึ่งก็เหมือนกันสัก 2-3 ปีที่แล้วที่ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเรารู้สึกว่าบรรยากาศมันเป็นเชิงบวกคนก็กล้าออกมาจากงานประจำบ้างออกมาจาก comfort zone ของตัวเองบ้างพื้นที่ที่ตัวเองอุ่นใจนะครับออกมาทำสตาร์ทอัพบ้าง
ครับครับ
ผมเชื่อว่ามันจะเติบโตแล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นมาตรการจากภาครัฐอีกนิดนึงครับว่าจะทำให้มันโตมากกว่านี้อีกหรือเปล่าครับ
เอาเชิงปริมาณก่อนละกันคาดว่าปีนี้เนี่ยจะมี
ครับ
Tech Startup รายใหม่ๆเข้ามาอยู่ในระบบเนี่ยสักเท่าไหร่ครับ
ผมว่าน่าจะเติบโตขึ้นมากกว่าครึ่งนึงนะครับปีที่ผ่านๆมาเนี่ยจริงๆสตาร์ทอัพเป็นอย่างนี้ครับคุณยุทธนาก็คือมันเกิดง่ายแล้วก็อาจจะตายง่ายนะอัตราการล้มเหลวของสตาร์ทอัพนี่คือ 90% สมมติว่ามี100รายใน90รายอาจจะ fail ไปภายใน2ปี
อืม
18เดือนถึง2ปี
ครับ
10รายที่รอดเนี่ยนะครับจะมีอยู่2กลุ่มกลุ่มหนึ่งจะกลายมาเป็นบริษัทที่อยู่รอด establish ประมาณ 8ราย
ครับ อืม ครับ
แล้ว 1-2 รายพวกนี้จะกลายไปเป็น star business จะเป็น home run
อืมอืม
จะเป็นธุรกิจที่สร้าง Impact มหาศาลได้
ครับ
นี่คือใน100รายจะมีภาพประมาณนี้นะครับอย่างที่คุณยุทธนาถามว่ามันจะเกิดขึ้นเยอะไหมมันเยอะอยู่แล้ว
ครับ
แต่เยอะแล้วเนี่ยอัตราการรอดแล้วคนที่รอดแล้วจะใหญ่ได้ขนาดไหนเนี่ยนั่นคือคำถาม
อันนั้นคือสำคัญกว่า
สำคัญกว่าคือเราสนับสนุนให้เกิดไอเดียเรื่องสตาร์ทอัพ
ครับ
บริษัทในสังคมที่มีนวัตกรรมสูงๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่านวัตกรรมมันเกิดขึ้นจากปัญหา
อืม
แล้วทำให้เติบโตได้ด้วยความหลากหลายยิ่งมีจำนวนเยอะขึ้นมีคนตายบ้างมีคนรอดบ้าง
ครับ
ไอ้คนรอดมันก็จะสร้างอย่างอื่นต่อๆไปในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีสตาร์ทอัพที่เกิดขึ้นมาแบบเกือบพันรายนะฮะแต่หลายๆคนก็ยังอยู่ใน
ครับ
stage ตั้งไข่ผมเชื่อว่าในปีนี้บางคนก็อาจจะหยุดไปบ้าง
อ่า ครับ
แต่ก็จะมีคนใหม่เข้ามาเพิ่มเรื่อยๆครับ
คุณประไทยช่วยประเมินหน่อยได้ไหมครับว่าแนวโน้มของกลุ่มธุรกิจหน้าใหม่สตาร์ทอัพธุรกิจหน้าใหม่ที่จะมาแรงในปีนี้เห็นว่าสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มหลักๆได้สัก
ครับ ครับ
2-3 กลุ่มหรือเปล่าครับคุณประไทย
ได้ครับได้ครับสองสามกลุ่ม
มีกลุ่มไหนบ้างครับ
ผมมองกลุ่มแรกนะฮะมันเป็นภาพที่เราพอจะเห็นกันอยู่แล้วคือ e-commerce และธุรกิจเกี่ยวเนื่องนะครับ
อืม
สตาร์ทอัพสาย e-commerce เนี่ยเมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมาก็เริ่มเห็นว่ามันมีบทบาทมากขึ้นแล้วพฤติกรรมของผู้บริโภควันนี้เนี่ยอยู่บนโทรศัพท์มือถือ
อืม
สั่งของ e-commerce จะเป็นเรื่องปกติแล้ว
ครับ
กล้าจะจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตแล้วก็มีบริการที่แบบสั่งวันนี้ได้ของพรุ่งนี้เก็บเงินหน้าบ้านเอาอะไรเงี้ยมันทำให้โหคุณแม่คุณพ่อผมยังสามารถจะสั่งของอย่างนี้ได้แล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องง่ายขึ้นมากนะฮะ
อืม อ่า ครับ
เพราะฉะนั้น e-commerce ก็ยังเป็นเทรนด์ที่เติบโตต่อไปนะครับเหมือนกับประเทศอื่นๆในอาเซียนเลย e-commerce จะเป็นตัวนำ
ครับ อ่า
และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับ e-commerce อย่างเช่นบริการจัดส่งบริการการเก็บเงินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเติบโตตามไปด้วย
ครับ ครับ นี่คือประเภทกลุ่มที่1ครับธุรกิจบริการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือ e-commerce นะครับแล้วกลุ่มที่2ล่ะครับ
อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง ครับ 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 กลุ่มที่สองผมมองเป็นกลุ่ม FinTech ครับคือ Finance Technology
กลุ่ม
ธุรกิจเทคโนโลยี
ธุรกิจเทคโนโลยีทางการเงินหรือ FinTech
เพื่อการเงินใช่ครับ FinTech ครับผมเพราะว่าวันนี้พอธุรกรรมมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วพฤติกรรมคนก็เปลี่ยนไปแบบที่ว่าวันนี้เราเริ่มไม่เข้าไปทำธุรกรรมที่แบงก์แล้วที่สาขาแล้วมันอยู่ในมือเราแล้วความปลอดภัยมากขึ้นกฎหมายเข้าใจมีความปลอดภัยมากขึ้น
อ่า ครับ อืม อืม
นะครับฟินเทคก็เลยกลายมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมอีกเกมหนึ่งแล้วพอเมื่อฟินเทคเข้ามาเต็มที่แล้วเนี่ยผมว่าจะเป็นอีกยุคหนึ่งของ
ครับ ครับ
tech startup ครับ
กลุ่มที่2เป็นกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีทางการเงินหรือ FinTech นะครับ
ครับผม
นะแล้วอีกกลุ่มหนึ่งแล้วครับกลุ่มที่3
กลุ่มที่3ผมมองว่าเป็นธุรกิจที่เราเรียกว่า Software as a Service นะครับ
Software as a Service นะครับ
คือรูปแบบของซอฟต์แวร์วันนี้มันเปลี่ยนมาเป็นบริการที่มาช่วยผู้ประกอบการ
อืม
SME ทั่วๆไปนะฮะ
ครับ
ทำให้มันทำงานง่ายขึ้น
ดูเหมือนว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ออนไลน์เป็นรายเดือนจะเข้ามามีบทบาทมากกว่าซอฟต์แวร์กล่องแบบเดิมด้วยใช่ไหม
แน่นอนแบบนั้นเลยฮะ แล้วก็จะเฉพาะทางมากขึ้น
ครับ
ธุรกิจร้านอาหารอาจจะต้องการซอฟต์แวร์สำหรับร้านอาหาร
อ่า
แล้ววันนี้เนี่ยเราไม่ได้ต้องจ่ายเงินเข้ามาวางระบบซอฟต์แวร์อะไรมากมายแล้วมันสามารถจะเฉพาะทางเราใช้เงินน้อยลงและได้ประสิทธิภาพมากขึ้นได้มันเป็นเทรนด์ที่ประเทศอื่นๆในอาเซียนเริ่มเจอเหมือนกันฮะ
ครับ ครับ อ่า ดีครับ ครับผมเหลือนาทีสุดท้ายอยากให้คุณผไทนะครับในฐานะท่านนายกสมาคมเนี่ยนะได้ฝากกำลังใจหรือฝากคำแนะนำสำหรับคนที่ยังอยู่ในทางสองแพร่งจุดที่จะตัดสินใจว่าเอ๊ะจะกล้าออกมาเป็นสตาร์ทอัพดีไหมเนี่ยนะครับยังชั่งใจยังลังเลอยู่เชิญครับคุณผไท
ครับ ก็ผมขอพูดในเชิงกลางๆแล้วกันนะฮะเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยจริงๆแล้วมันมีโอกาสค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเราเห็นปัญหาอะไรปัญหาหนึ่งเรารู้สึกว่าเราคันเราอยากจะแก้มัน
แล้วแก้ให้เขาได้อ่ะ
แล้วเราแก้ได้มันเป็นโอกาสทางธุรกิจแล้วมันเติบโตได้เร็วจริงๆนะครับแล้วมันก็มีโอกาสขยายไปต่างประเทศอะไรเงี้ยครับแต่ในเหรียญอีกด้านหนึ่งของการเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพมันก็ยากมากเหมือนกันฮะเพราะว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน
อืม อืม
ถ้าคุณทำได้มันสำเร็จแล้วเนี่ยโอ้โหมันจะยิ่งได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องได้ทั้งอะไรหลายๆอย่างนะฮะ
อ่า อ่า แต่อย่าไปกลัวใช่ไหมที่เขาบอกว่า
อย่าไปกลัว
ทำ
ที่จะล้มฮะนี่
100 รายเนี่ยสำเร็จแค่10 รายอ่ะ
ใช่ครับผมว่ามันเป็นสัจธรรมของสตาร์ทอัพพอถ้าคุณ ไม่กลัวที่จะล้มแล้วเนี่ย
อืม
แล้วมันเร็วด้วยฮะ
อืม
ผมไม่ได้ลงทุน10ปีแล้วค่อยมาเจ๊งแต่วันนี้ทำแบบสตาร์ทอัพใช้เทคโนโลยีเนี่ย18เดือนก็รู้เรื่องแล้วไม่
ครับ
work ไม่ work ลงทุนก็ไม่ได้เยอะอะไร
อ่า
คุณก็ทำตัวใหม่ได้แล้วคุณก็เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นมันจะต้องได้สักวัน
เก็บความผิดพลาดและล้มเหลวมาเป็นบทเรียนสำคัญในการพัฒนาปรับปรุงให้ เรามีองค์ความรู้มากขึ้นเพื่อจะก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับครับ
18 เดือนรู้ผลแล้วนะรู้เรื่องเลย
ใช่ครับรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวนี้ฮะเดี๋ยวนี้ธุรกิจมันไม่เหมือนแต่ก่อนผมไม่ต้องติดตั้งเครื่องจักรทำโรงงานอะไรเงี้ยผมเป็น tech ใช่ไหมสามารถจะทำให้มันเร็วขึ้นได้ครับ
นะเอาละครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับคุยสนุกเลยครับคุณประไทยนะวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ครับผม ได้ครับยินดีครับคุณยุทธนาครับ ครับสวัสดีครับ
ครับคุณผไท ผดุงถิ่นนายกสมาคมการค้าเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการเทคโนโลยีรายใหม่หรือว่า Tech Startup นะครับโอ้โหมาให้ความรู้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเยอะเลยนะครับและชี้ให้เราเห็นถึงแนวโน้มของ3กลุ่มธุรกิจสตาร์ทอัพที่จะเป็นดาวเด่นที่จะเป็นดาวรุ่งในปีนี้ปี 2559 นะครับและก็ต้องย้ำนะครับการเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเด็กจบใหม่เด็กหนุ่มเท่านั้นคนที่ทำธุรกิจ SME เนี่ยมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนจุดมุ่งหมายในการเติบโตก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองมาเติบโตแบบสตาร์ทอัพก็ได้ด้วยนะครับเป็นประสบการณ์เป็นแนวโน้มและเป็นแนวทางที่น่าสนใจมากๆสำหรับบรรดาผู้ประกอบการทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นใหญ่ด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันอีกครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงที่3ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน โทร 1115 บางจากผู้นำพลังงานทดแทน